ต่อไปตั้งใจฟังคำแนะนำ วิธีฟังคำแนะนำนี่ตามปกติเขาต้องคิดไปด้วย ดูตัวอย่างเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ประชาชนสมัยนั้นเวลาเขาฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู เมื่อฟังจบตามพระบาลี เราจะเห็นว่ามีปริมาณถึง 90% ต่างคนก็ต่างบรรลุความเป็นพระอริยเจ้ามีพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์เป็นส่วนมาก ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเวลาฟังนี่ ฟังไปด้วยแล้วก็คิดตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาไปด้วย ขณะที่ฟังไปจำเพื่อคิดให้ปัญญามันเกิดไปพร้อมๆกับได้ยินเสียง การปฏิบัติมันจึงจะมีผล ถ้าฟังไปแล้วกิเลสมันไม่ลด ความหยาบมันไม่ลดนั่นแสดงว่าไม่ได้ใช้ปัญญาเลย ถ้าเราใช้ได้เพียงสัญญาอย่างเดียวก็จะเป็นกับอย่างเดียวกับท่านสุธรรมเถร ที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าท่านผู้ทรงใบลานเปล่า เพราะว่าท่านสุธรรมเถรนั้นทรงพระไตรปิฎกเรียนพระไตรปิฎกจบ แต่ก็ไม่มีผลในการปฏิบัติ ฉะนั้นผลที่จะพึงได้กับใจของสุธรรมเถรจึงไม่มี ต่อมาปรากฏว่าท่านอยู่ในป่า เวลาที่พระโมคคัลลาและพระสารีบุตรไปสู่สำนักของท่าน เวลาที่พระโมคคัลลาและพระสารีบุตรเทศบรรดาประชาชนทั้งหลายชอบใจ พระเทวดาทั้งหลายก็ให้สาธุการ ท่านสุธรรมเถรเห็นว่าพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรทั้งสองท่านเป็นที่เลื่อมใสของคนส่วนมาก ท่านเองอยู่นานแสนนานไม่มีใครสรรเสริญอย่างนั้น จึงมีอารมณ์อิจฉาริษยาพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร เวลาตอนเช้าตรู่ ท่านตื่นขึ้นมาถึงเวลาตีระฆัง ก็พยายามเอาเล็บค่อยๆเคาะ ค่อยๆเคาะระฆังเกรงว่าพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรจะได้ยินจะตื่น เวลากวาดลานวัดเวลาเช้ามืดก็ค่อยๆกวาดเกรงว่าเสียงจะดังเดี๋ยวพระสององค์จะตื่น เมื่อถึงเวลาไปบิณฑบาตก็ไม่บอกพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ความจริงท่านทั้งสองเป็นอัครสาวกขั้นปฏิสัมภิทาญาณ เรื่องที่จะไม่รู้วาระน้ำจิตของสุธรรมเถรนั้นไม่มี เมื่อรู้ว่าเขาอิจฉาริษยาอย่างนี้ท่านก็แกล้งนอนเฉย ในที่สุดท่านสุธรรมเถรเข้าไปในบ้านของอนาถบิณฑกะกหบดี ท่านอนาถบิณฑกะกหบดีนี่คนละคนกับอนาถบิณฑกะมหาเศรษฐี ความจริงท่านองค์นี้เป็นพระโสดาบันเหมือนกัน เข้าไปในบ้านของท่านอนาถบิณฑกะกหบดีเห็นท่านจัดอาหารเป็นกรณีพิเศษ ท่านอนาถบิณฑกะกหบดีเห็นท่านสุธรรมเถรไปบิณฑบาตแต่ผู้เดียว จึงถามว่าท่านพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรไม่มาหรือ พระธรรมเถรก็บอกว่าพระอะไร นอนไม่รู้จักตื่น ตอนเช้ามืดตีระฆังเสียงดังหูจะแตกก็ไม่ตื่นไม่ได้ยิน กวาดลานวัดอยู่เป็นชั่วโมงเสียงดังเสียงกระหมก็ไม่ตื่น เป็นนั้นว่าท่านทั้งสองนี้เป็นคนขี้เกียจ พอพูดเพียงเท่านี้อนาถบิณฑกะกหบดีก็ทราบ ว่าสุธรรมเถรเป็นคนมีอารมณ์ริษยาเพราะตัวไม่มีอะไร ตอนนั้นไปท่านก็ถามว่ากับอาหารทำมากเพื่อจะไปไหน ท่านก็บอกว่าจะไปถวายพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ท่านสุธรรมเถรดูไปดูมาถามว่าขนมมันยังไม่ครบนี่ อนาถบิณฑกะเศรษฐีก็ถามว่าขนมอะไรที่ว่าไม่ครบ ท่านก็เลยบอกว่าขนมแดกงามันยังไม่มี นี่เป็นอนุว่าท่านสุธรรมเถรพูดใส่ใครคือแกล้งประชดท่านอนาถบิณฑกะกหบดีซึ่งเป็นพระอริยเจ้า ถ้าอนาถบิณฑกะกหบดีก็คิดว่าท่านผู้นี้ทรงผ้ากาสาวพัสเสียเปล่า ไม่มีจริยาในความเป็นสมณะแม้จะเป็นพระผู้ทรงศีลที่ดีก็หาไม่ได้ จึงได้ขับพระสุธรรมเถรออกจากบ้านไป แล้วท่านก็นำอาหารมาถวายพระโมคคัลลาและพระสารีบุตร ต่อมาเมื่อไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็กราบทูลให้ทรงทราบ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเห็นท่านสุธรรมเถรก็ถามว่ายังไงท่านมหาเถระผู้ทรงใบลานเปล่ามาแล้วหรือ เวลาที่ท่านสุธรรมเถรจะลากลับไปท่านก็ถามว่ายังไงมหาเถระผู้ทรงใบลานเปล่ากลับไปแล้วหรือ พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ 2-3 ครั้งเป็นเครื่องเตือนใจพระธรรมสุธรรมเถร สุธรรมเถรรู้ตัวว่าเราที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทรงใบลานเปล่า เพราะว่าเราทรงแต่ตำราคือมีสัญญาเป็นสำคัญความดีไม่มีกับเขา ต่อมาอาศัยที่พระพุทธเจ้าทรงเตือนให้ในแบบนั้นท่านก็เลยประพฤติปฏิบัติจนได้อรหัตผล นี่เป็นอันว่าถ้าเราฟังด้วยสัญญาจริงๆไม่เกิดผลเลย มันก็แบบกับเอาถังรั่วไปรองน้ำฝนหรือว่าเอาตะกร้าไปรองน้ำฝน มันไม่มีผลอะไร สิ่งที่จะพึงได้มาก็เศษกระดาษเศษฝอยที่ติดแต่กล้าน้ำไม่มี ดังนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกันเวลาฟังก็จงคิดไปด้วย ในจิตใจของเราก็เหมือนกันอย่าไปยุ่งกับชาวบ้านเขา ถ้าทุกคนสนใจในความดีซะทั้งหมด พยายามปรับปรุงอารมณ์ใจของเราเองสักแต่ผู้เดียว และจะมีใครเข้ามายุ่ง มันไม่มีเรื่องกระทบกระทั่งอะไรกันทั้งหมดว่าต่างคนต่างทรงความดี เพราะนั้นว่าจำกันไว้ว่าเราฟังระเบียบวินัยกันทุกวัน ถ้าเรายังเลวอยู่แล้วก็จะไปมุ่งอะไรความเป็นพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ แม้แต่สมาธิเล็กน้อยมันก็ไม่มี ต่อจากนี้ไปก็จะพูดถึงอารมณ์ของบุคคลผู้ได้สมาธิ การเจริญพระกรรมฐานมันของง่ายไม่ใช่ของยาก ถ้าเราเป็นผู้ทรงอารมณ์ดีแล้วมันไม่ยาก มันยากสำหรับคนเลว คนเลวนี่อย่างลิงก็ไม่ควรจะใช้เพชร หรือว่าไก่ก็ไม่ควรจะใช้พลอย ไอ้ลิงกับไก่นี่มันไม่รู้ค่าของวัตถุ ลิงเห็นเพชรเข้าก็คิดว่าอย่างนี้ลูกมะม่วงลูกเดียวดีกว่า หรือว่าลูกหว้าลูกเดียวดีกว่าเรากินได้ เพชรไม่รู้จะไปทำอะไรประเดี๋ยวก็โยนทิ้ง ไก่เห็นพลอยก็มีสภาพเช่นเดียวกัน พลอยไม่มีประโยชน์สำหรับไก่ ไก่เห็นพลอยก็คิดว่า ถ้าหากว่าเราจะได้เมล็ดข้าวสักเมล็ดเดียวก็จะดีกว่า เป็นอันว่าคนเลว ย่อมปฏิบัติในความดีไม่ได้ เพราะอะไรเพราะใจหยาบ ความจริงการเจริญพระกรรมฐานเป็นของไม่ยากถ้าเรามีกำลังใจสูง นักเจริญพระกรรมฐานนี่ต้องมีอารมณ์เด็ดเดี่ยว ต้องมีความรู้สึกว่าถ้าเราทำไม่ได้ก็ให้มันตายไป ตัวนี้ตัวเดียวที่จะพาให้บรรลุมรรคบรรลุผล ถ้าเราจะตายเพราะพยายามทรงความดี ถ้าเราตายเวลานี้อย่างเลวที่สุดเราก็เป็นเทวดาดีกว่าความเป็นคน หรือมิฉะนั้นเราอาจจะเป็นพรหม หรือมิฉะนั้นเราอาจจะไปพระนิพพาน ไอ้ร่างกายที่มีสันดานปกติมันไม่ทรงตัวเต็มไปด้วยความทุกข์ ร่างกายอย่างนี้ไม่เป็นเครื่องจีรังยั่งยืนไม่เป็นที่ปรารถนาของเรา อันนี้คิดว่าอย่างนี้เป็นปกติ เพราะว่ามันเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตาย จะเลี้ยงจะดูจะปลนจะปลือมันยังไงมันก็ไม่มีการทรงตัว ความดีจริงๆคือตัวจิตบริสุทธิ์ ฉะนั้นเราจะพยายามรักษากำลังใจให้บริสุทธิ์ ขึ้นชื่อว่าความเป็นมนุษย์จะไม่มีสำหรับเรา เป็นเทวดาหรือพรหมเราก็ไม่ปรารถนา เราต้องการพระนิพพาน นี่คิดไว้ย่อๆแต่เพียงเท่านี้แหละไม่ต้องเอามันมาก การที่คิดว่ามันตายเสียก็ช่างเถอะ ตายเสียก็ดี ร่างกายนี้ไม่มีความหมาย ตัวนี้ตามหลักวิปัสสนาญาณที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ ถ้าว่าเป็นวิปัสสนาญาณจริงๆท่านเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ถ้าอารมณ์ของเราเข้าถึงสังขารุเปกขาญาณ ไอ้ตัวที่ไม่ห่วงกายจริงๆนี่ไม่ง่ายๆไม่ห่วงกายไม่ห่วงทรัพย์ไม่ห่วงศีลไม่ห่วงศักดิ์ศรีไม่ห่วงความมั่งมีไม่ห่วงชื่อเสียง เราจะสร้างความดีไว้ในเมืองมนุษย์ขนาดไหนก็ตามไม่สนใจ การที่เราทำอะไรทุกอย่างเราต้องการเพื่อทำเพื่อความดับไม่มีเชื้อ คำว่าดับไม่มีเชื้อหมายความมันดับกิเลสคือโลภะโทสะโมหะ อย่าเอาจิตน้อมเข้าไปหาโลภะโทสะโมหะ ถ้าอารมณ์เข้าไปจับโลภะโทสะโมหะอย่างใดอย่างหนึ่งเมื่อไร เมื่อรู้สึกตัวขึ้นมาจงมีความเข้าใจว่านี่เรามันเลวซะแล้วหรือ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ทำไมเราจึงสนใจ แล้วก็หาทางแก้ไขมันเสีย เป็นอารมณ์ความว่าถ้าเราไม่ห่วงร่างกายการเป็นอรหันต์ก็ไม่ยาก เพราะการเป็นอรหันต์มันมีอยู่จุดเดียว จุดที่เราไม่ห่วงในร่างกายดูตัวอย่างพระโคติกะ ท่านไม่ได้ดีกว่าพวกเราบางคนที่สนใจในธรรมะปฏิบัติจริงๆฌานโลกีของท่านก็งอนแง่นเต็มที แต่พอตัดสินว่ากายนี้ไม่ดีหน่อยเดียวทำลายชีวิตเป็นอรหันต์ไปสู่นิพพานทันที ฉะนั้นอารมณ์ดีว่าร่างกายไม่ดีไม่มีความหมาย ถ้าเราทำดีไม่ได้เราจะปล่อยให้มันตายไปนี่คิดไว้เสมอแล้วก็เอาจริง เวลาปฏิบัตินะเอาจริง นี่ต่อมาก็จะแนะนำถึงการปฏิบัติ ว่าปฏิบัติแบบไหนมันจึงจะได้ดีเร็วๆความจริงนักปฏิบัติในเขาตีไม้สั้นกันทุกคนเขาจึงได้ดี ไอ้ไม้สั้นไม้ยาวในหมายถึงการตีกระบี่กระบอง กระบี่กระบองเขามีไม้สั้นคือเป็นไม้คู่ถือสองมือ ถ้าไม้ยาวก็เป็นไม้พลองอันเดียวแต่ถือสองมือ ตีได้ทั้งหัวทั้งท้าย ไม้ยาวไม่เกะกะไม้สั้นเข้าคุกประชิดกายได้การเจริญพระกรรมฐานก็เหมือนกันวิธีการเจริญรวบรัดเขาทำกันแบบนี้ คือว่าอารมณ์ของเขาจะไม่ปล่อยคำภาวนา แล้วก็อารมณ์ของเขาจะไม่ปล่อยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เราจะอยู่ในอิริยาบถไหนก็ตามใจจับคำภาวนาไว้เสมอ คำภาวนาที่นิยมกันตามสายของพวกเรา นั่นก็คือพุทโธ แล้วก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธ เอาเท่านี้ไม่ต้องมาก ไม่ต้องไปนึกถึงว่านิวรณ์ห้ามีอะไรบ้าง ไม่ต้องไปนึกถึงว่ากรรมฐาน40มีอะไรบ้าง ดันมันไปแถบเดียวแค่นี้เป็นอรหันต์เร็วที่สุดนั่นแหละมันดี นี่การที่ใช้คำภาวนาว่าพุทโธก็รู้ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ เวลาทำงานทำการที่ไม่ต้องใช้ความคิดก็เอาไปด้วยทำไปด้วย เดินไปเดินมาก็ภาวนาอยู่ด้วย ยามว่างนั่งเล่นนอนเล่นก็ภาวนาด้วย หนักเข้าอารมณ์มันจะชินถึงเวลาคุยกับชาวบ้านก็ยังภาวนา เวลาคุยก็คุยไป พอหยุดคุยปั๊บปากเราหยุดพูดเพื่อนเขาพูดเราก็ภาวนา ถามว่าถ้าภาวนาจะรู้คำพูดเขาหรือยังไงความจริงใช้ได้เลย จิตใจจับคำภาวนาอยู่อย่างนั้นเขาพูดทุกคำเรารู้เรื่องและปัญญามันจะเกิดทันทีเพราะจิตเป็นสมาธิ ที่พูดอย่างนี้เนี่ยเคยทำมาแล้ว จิตมันเผลอจากงานอื่นไม่ได้มันก็จับเป็นปกติมันเป็นอาจิน โดยที่ไม่ต้องบังคับ ถ้าเราทำเป็นเท่านี้เรียกว่าผู้ทรงฌาน ไอ้การทรงฌานขนาดนี้มันเป็นของง่ายสำหรับกีฬาสมาธิ ถ้าเราจะฝึกทิพยคุยานไม่เกิน7 วันมันก็ได้ ถ้าเราจะฝึกอภิญญาสมาบัติมันไม่เกิน3 เดือนมันก็ได้ เอามันอย่างเดียวแหละใครก็ถามว่าทำยังไงบอกฉันไม่มีเรื่องอะไรฉันมีพุทโธอย่างเดียว กับลมหายใจเข้าออกหายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธให้มันติดใจจริงๆถ้ามันติดใจจริงๆอารมณ์ฌานมันจะกดกิเลสทั้งหมด ความจุนจ้านความฟุ้งซ่านการความโลภความโกรธความหลง อารมณ์อิจฉาริษยาค่อนแคะคนนั้นค่อนแคะคนนี้จะไม่มีสำหรับเราเลย เพราะว่าถ้าจิตมันทรงฌานนั้นไม่ขี้เกียจพูด มันไม่อยากจะพูดถ้าพูดก็พูดน้อยพูดโดยธรรม แล้วจิตมันจะเป็นสุขตลอดวัน เมื่อจิตเป็นสุขตลอดวันปัญญามันเกิดปัญญามันดีมากมีความผ่องใส ใครพูดอะไรเข้ามานิดเดียวจะกระทบใจจะมีความรู้สึกทันทีว่าคำพูดของเขานี้มีความมุ่งหมายอย่างไร จำไว้นะนักปฏิบัติไอ้ที่ยังยุ่งยังจุนจ้านเข้าห้องโน้นเข้าห้องนี้ ไปแค่คนนั้นไปว่าคนนี้เนี่ยเรามันเลวเต็มที จำไว้ได้ว่าถ้าจิตของเราทรงสมาธิจริงๆอารมณ์นี่มันจะไม่ยุ่งกับใครเลย อารมณ์จิตจะเป็นสุข เรื่องภาวนานี่มันไม่ต้องยุ่งไม่ต้องบังคับมันจะเกิดขึ้นมันเอง คำว่าเหนื่อยคำว่าทุกข์คำว่าไม่สบายความขัดข้องมันไม่มีใจมันสบายมาก อารมณ์มันแน่นสนิทนี่วิธีปฏิบัติง่ายๆง่ายๆแล้วได้ผลดี เมื่อจิตทรงฌานดีแล้วปัญญามันเกิดเองในด้านวิปัสสนาญาณไม่ต้องมีห่วง แต่ว่าเวลาที่เราจะทำนะอิริยาบถจะบังคับมัน มันอยากจะนั่งพับเพียบก็นั่งพับเพียบมันอยากจะนั่งขัดสมาธิก็ให้มันนั่งขัดสมาธิหรืออยากจะนั่งห้อยขานั่งเก้าอี้ก็เชิญตามสบายมันร่างกายมันต้องจากการยังไงปล่อยมัน นั่งไม่สบายก็ยืนยืนไม่สบายก็เดินเดินไม่สบายก็นอน และการนอนท่านนอนภาวนาหลับไปอย่าฝืน ให้มันหลับไป ใจเราจะมีความสุขจะมีอารมณ์แนบสนิทกิเลสทั้งหมดจะไม่โผล่หน้าขึ้นมาเลย แต่ว่าตอนนี้ต้องระวังสมาธิมันแนบสนิทจริงๆบางทีเราเข้าใจว่าเราเป็นพระอรหันต์ เพราะอะไรของสวยที่เคยนิยมเห็นแล้วมันไม่สวยมันจืดไปหมด ไอ้ความโลภความอยากได้ในทรัพย์สินต่างๆมันก็จืด ใจไม่มีความรู้สึกใจมันด้าน ความโกรธความพยาบาทไม่มีความรู้สึก ความหลงไหลใฝ่ฝันไม่มีความรู้สึก เห็นอะไรเข้ารู้สึกธรรมดามันเป็นอย่างนั้น ถ้าใครเขาว่าเขากล่าวเขาไม่เขาทำอะไรก็ตามเป็นที่ไม่ชอบใจถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ไอ้ธรรมดาตัวนี้มันไม่ได้ฝืนมันเป็นอารมณ์จิตของเราเอง เห็นใครเขาเลวจิตก็แทนที่จะโกรธนึกว่ามันเป็นธรรมดา ยิ่งเขาว่าเขานินทาก็เฉยๆธรรมดา จิตมันมีความรู้สึกอย่างเดียวว่าเป็นธรรมดา ใจมันสบายจริงๆนี่เป็นผลของสมาธิยังไม่ใช่วิปัสสนาญาณ แค่สมาธิยังไม่ถึงวิปัสสนาญาณนี่อารมณ์มันสงบสงัดจริงๆที่พูดให้ฟังนี่ผ่านมาแล้ว ว่าอารมณ์ใจมันเป็นอย่างนั้น มันมีความสุขสงัดบางคราวนึกว่า เรานี่น่ากลัวจะเป็นพระอรหันต์ซะแล้วนี่ แต่ต้องสังเกตว่าถ้าอารมณ์ที่มันสงบสงัดไม่ดิ้นรน แต่ถ้าว่าอารมณ์มันหนักๆรู้สึกว่าสมาธิมันแนบเนียนดีมาก อารมณ์กดดิ่งไม่อยากจะพูดไม่อยากจะจาไม่อยากขยับขยาย นั่นกำลังใจของเราเป็นเพียงแค่ฌานโลกี ถ้าเป็นโลกุตระอารมณ์จะไม่หนักมันเบา เบาแต่ว่าไม่มีอะไรเข้ามาเกาะใจได้ความรักก็ดีความโลภก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก็ดีไม่มีสำหรับเรา เรื่องที่จะเข้าไปยุ่งกับจิตใจของคนอื่นเขาวางทิ้ง ใครจะเป็นยังไงก็ช่างมันไปเลยเราทำตัวเราดีก็แล้วกัน แนะนำเขาแล้วแต่เขาไม่พอใจก็ให้ปล่อยเขาตกนรกไปตามอัธยาศัย อันนี้เป็นวิธีที่เราปฏิบัติแบบง่ายๆเอาจริงเอาจัง ขอให้ท่านหลายจำไว้ให้ดีแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา